ว่าไงวะ
แต้มที่สามครับ
ตัวว่าไง
ของมือนี้ครับ นาลีเอาแท้ครับมือนี้
ออกจากของลูกพี่ใส่ของกูเลยเดี๋ยวนี้ซื้อครับ
ตัวเดียวกันนี่ป่ะ
อยู่บ่อยู่ครับ
เต้กลับขึ้นมาว่ะ
อยู่บ่อยู่ครับอยู่ครับอยู่
มีใส่อยู่นี่
ตัวใหญ่อยู่นี่
อยู่อยู่อยู่
โอ้มีใส่ครับ
ว่าอยากดึงสายสีขาดนี่เลย
กำลังสูครับ
จะดึงจะเฝ้าดึงมันหลายจะเล่งมันหลายมันอีกขาดมันสิหลุด
เรียบร้อยครับสวยครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
เนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้าได้นี่
สายขนาดสายพีอีหนึ่งจุดห้าแล้วครับนี่ เหนียวบ่เหนียวเบิ้งเอาครับโอ้เขียวยงเลยครับ
เฮ้ยเขียวเลยวะตัวใหญ่เลยวะ
เขียวยงครับโอ้ยูครับยูยูเขียวยงเลยครับรอบนี้
เดียวกันนี่นะว่าปันไหนวะ
โอ้สวยครับสวย
เดี๋ยวจะว่าบ่ปานไหน
มันจะว่าบ่ปานไหนเนี่ยมันก็ซ้ำกันนี่ด้วย
สวยครับ
ไป
สวยครับสวย
กันแย่งมาได้สาย
แนวตักเดี๋ยวแนวตักบ่มาทำเดี๋ยว
สายน้อยดึงดึงเดี๋ยวปล่อยมันเมย์ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยมันหลิดเลยเพราะว่าสายเขาหน่อย
เดี๋ยวพี่ตีถ่า
เออเขียวยงครับตัวนี้เขียวยงครับ
ไปจับจับ
โอ้ลายสวยเลยครับ
เอาเอาเอาจับสายจับสาย
มีบอลมีบอลคันหนึ่งกำลังขี่ไปอีก มาแล้วครับ
จับสายจับสายนะ
มาแล้วครับ
โลกวัว
นาลีครับ
โอ้ยมันสิโลกกลัวจังไหนมันสิปลาตัวปลานี่นะ
ปลา
ซ้อมกันครับตัวแรก
เออ
ตามไป
บ่โลกกลัวเป็นดอกมันสิ
มาแล้วครับ
สองเลยพุ่นล่ะ
ไปเลยครับความในใจมือนี้แต้มที่สามครับ
ปลาเขาดอกครับมู่นั่นอันนี้ปลาขวาง
<laughs> คือเก่าครับมือนี้ลายสวยครับเขียวยุ่งเลยครับ
รูดเบ็ดได้ครับรูดตัวหนึ่งมัน มันนั่นคือที่แม่ตัวเดียวกันนี่ละเดี๋ยวมึงสอดเกียมเลย
สวยครับ
แม่นบ่
ถ้าเบิ่งใน YouTube ด้วยครับผม
ตัวตัวนั้นมันเข้าไปใน